อร่อยมากความรู้สึกแบบความเย็นของมิ้นท์ก็คือมีความเมนทอลนิดนึงนะป๊อกกี้แท่งเขาจะเป็นช็อกโกแลตขนมปังเนี่ยขนมปังกรอบเนี่ยอร่อย รสชาติก็คือแบบอร่อยฉันเคยกินละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนก็จะมารีวิวขนมเกี่ยวกับมิ้นท์นะคะที่เราได้มาจากญี่ปุ่นนะอันนี้ก็จะเป็น pound cake นะคะนี่ช็อกมิ้นท์นะคะโอเค ลองดูกันเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงนะขอชิ้นแรกก่อนชิ้นต่อไปรอก่อนนะ นี่ค่ะแกะออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยอุ้ยเขียวมิ้นท์มาก <laughs> ฟ้าฟ้าค่ะมีความฟ้าฟ้าเนาะอุ้ยหล่นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ รสชาติคือเย็น เพราะเป็นมิ้นท์มีความเย็นมาก อร่อยเลยอ่ะก็คือเป็นแบบเหมือน butter cake อะแต่ว่าเป็นมิ้นท์ไงแล้วก็มีช็อกโกแลตเหมือน chocolate chip มาค่ะ อร่อยอ่ะอันนี้เพิ่งกินครั้งแรกนะ ซื้อที่ลอสันค่ะ ทุกคน texture มัน อร่อยอ่ะอร่อยกินหมดเลยนะ <laughs> อร่อยมากความรู้สึกแบบความเย็นของมิ้นท์ก็คือมีความเมนทอลนิดนึงนะนี่เราชอบอ่ะทุกคนโอเคเลยอ่ะรสชาติหวานไหมหวานอยู่ค่ะหวานกำลังพอดีนะไม่ได้หวานเลี่ยนนะอันว่าดีอันนี้อร่อยมาก <laughs> จะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปเลยนะคะตัวต่อไปกันนะคะก็จะเป็นอันนี้นี่จะเป็นโคลอนนะโคลอนนะคะเป็นครีมโคลอนรสช็อกมิ้นท์นะคะ ที่จริงแอนก็กินมานิดนึงแหละ <laughs> อดใจไม่ไหว นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ค่ะก็จะเป็นสีแบบเขียวๆอ่อนมิ้นท์ๆเหมือนกันแล้วก็ตัวแป้งจะเป็นช็อกโกแลตนะคะตัวแป้งกรอบโคลอนเนี่ย รสชาติก็คือแบบอร่อยฉันเคยกินละ แล้วกล่องก็ประมาณนี้นะคะซื้อที่ลอสันเหมือนกัน อร่อย แนะนำค่ะผ่านขนมปังเมื่อกี้อันให้9เต็ม10อันนี้ให้แค่8เต็ม10เอ้ย9เท่ากัน ต่อไปอันนี้เป็น ป๊อกกี้ค่ะอันนี้เราก็กินมาหลายรอบแล้วเคยกินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเพราะว่าชอบ ค่ะเปิดง่ายเป็นแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบว่าซองเล็กอย่างนี้2อันนะคะ นี่ค่ะซองก็เป็นสีเขียวมิ้นท์อย่างนี้เลย ก็ใช้คัตเตอร์ แม้กระทั่งคัตเตอร์เราก็เป็นเขียวมิ้นท์ <laughs> แก้วน้ำก็เขียวมิ้นท์ <laughs> นี่ค่ะ นี่ทุกคน มีกี่อันลองนับดูนะ ประมาณ2 4 6 8 10 อันนะคะ10แท่ง แล้วจะบอกว่าแช่เย็นอร่อยมากทุกคน กินแบบนี้ก็อร่อยนะอ่ะ ป๊อกกี้แท่งเขาจะเป็นช็อกโกแลตขนมปังอ่ะขนมปังกรอบเนี่ยอร่อย ซอสก็คือซอสช็อกมิ้นท์นะดีมากไงไม่เลี่ยนนะไม่มันเลี่ยนอร่อยไม่หวานเกินกำลังพอดีค่ะ หอมด้วยนี่แอนชอบมาก มีลูกอมเดี๋ยวลูกอมอันนี้เป็น แกะกันนี่นะคะ ใช้คัตเตอร์นั่น ซึ่งอันเนี้ย เรากินมาจากญี่ปุ่นแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ลูกอมเป็นไอศครีมเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะอีกคลิปหนึ่งที่แอนกินคือหอบมาไม่ได้มันเป็นไอศครีมเข้าใจปะ หอบมาจากขึ้นเครื่องไม่ได้ก็เลยต้องกินที่นั่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินนะ คือ gummy ลืมอ่าน mint gummy เขาเคยอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยเลยเคลือบช็อกโกแลตมินท์ข้างในมันจะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็น gummy เยลลี่อ่ะ gummy อ่ะหนึบๆอ่ะแล้วเคลือบด้วยช็อกโกแลตมินท์แค่นั้นเอง เป็นแบบ white choc ปะ ช็อกโกแลตมินท์แต่ว่าเป็นแบบ white choc อ่ะโอเค อร่อย นี่ค่ะ นี่ชอบเลย เพลินๆคือแบบ ได้กินช็อกโกแลตด้วยแล้วก็ได้กินเยลลี่ด้วยต้องอันนี้ two in one เลย ต่อไปนี้ค่ะ เป็นแบบว่าช็อกโกแลตบาร์ ที่มีแป้ง มีเค้ก อุ้ยโอ้โหน่ากินจริง คน นี่ไง มันเป็นอย่างนี้ ที่จริงเกือบละลายนะ <laughs> เราห่อมาจากญี่ปุ่นเนาะ มันจะเป็นตัวช็อกโกแลตเนี่ย mint choc อย่างนี้ อย่างนี้เลย แล้วตรงกลางก็จะเป็นครีม เป็นครีมเลยค่ะ เห็นไหมเป็นครีมเลยเห็นไหม แล้วประกบด้วยขนมปังช็อกโกแลตแอนลองชิมดู อร่อย อร่อยเลย แล้วขนมปังก็ดีค่ะ อร่อย แป้งนุ่มค่ะ โอเคเลย ครีมตรงกลางก็เป็นครีมแข็งๆ ครีมเข้าไป รสมิ้นท์ โอเคมากค่ะ อร่อยทุกคนไปตามกันนะ ใครไปญี่ปุ่นก็เข้า Lawson ไปจัดมาได้นะคะ นี่ค่ะชื่อนี้เลย ไปลองดูนะ แคปไปเลย มีแน่นอนค่ะ อยู่ในตู้เย็น นะคะ อยู่ในข้างบนช่องเย็นหน่อย โอเคค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปทุกคนดูเลยนะ ว่าจะเป็นไอศครีมแบบเป็นแบบ cup ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ชอบที่แบบว่าอร่อยค่ะ ช็อกมิ้นท์ใครที่ชอบก็อันนี้ได้เลย มันจะมีความเย็นๆของมิ้นท์ แล้วก็ ช็อกโกแลตก็คือแบบ ผสมกันเลย อันว่าดีค่ะ ต้องลองนะมันต้องกินใครที่เป็น สายช็อกมิ้นท์แล้วก็ชอบไอศครีมอะค่ะต้องลอง นี่